เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของคนที่ชื่นชอบนารูโตะและโบรูโตะกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็คือคลิปข้อมูลตัวละครกันอีกเช่นเคย โดยตัวละครที่เราจะมาเปิดประวัติข้อมูลกันในวันนี้นะครับนั่นก็คือคาวากินั่นเองใช่แล้วครับผมเองเนี่ยได้เคยทำคลิปของคาวากิไปแล้วนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยยังมีข้อมูลที่น้อยมากๆนั่นเองเป็นในช่วงที่คาวากิเนี่ยเพิ่งเปิดตัวละครนี้มาใหม่ๆนั่นเองครับคลิปนี้นะครับจึงเป็นคลิปที่อัปเดตตัวละครนี้นั่นเอง ว่ามีประวัติหรือมีความเป็นมาหรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับซึ่งจะมีอะไรบ้างเนี่ยไปดูกันได้เลยคำเตือนนะครับสำหรับคนที่จะดูในคลิปนี้นะครับเนื้อหาภายในคลิปนี้เนี่ยเต็มไปด้วยสปอยจำนวนมากนะครับจากเนื้อหาในมังงะนะซึ่งในอนิเมะตอนนี้เนี่ยจะยังไม่พูดถึงนะครับถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปฟังกันได้เลยครับเรื่องคร่าวๆของคาวากินะครับก็คือคาวากิเองเนี่ยเป็นสมาชิกของกลุ่มคาระนะครับตัวของคาวากิเองเนี่ยมีอักขระคามะอยู่ที่ฝ่ามือซ้ายนะครับรวมไปถึงยังมีความเกี่ยวข้องลึกซึ้งกับจิเกนอีกด้วยข้อมูลเบื้องต้นของคาวากินะครับคาวากินะครับมีความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรนะครับอ้างอิงจากในมังงะโดยในวัยเด็กของคาวากินะครับ คาวากิเนี่ยโตแล้วก็ถูกเลี้ยงดูมาโดยพ่อนะครับที่ติดเหล้ามากๆโดยพ่อของเขาเนี่ยชื่อว่าโคคัตสึครับซึ่งโคคัตสึเนี่ยก็เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละครับ คาวากิเนี่ยต้องดิ้นรนดูแลตัวเองนะครับและคาวากิเนี่ยยังต้องเป็นที่ระบายอารมณ์ให้กับพ่อที่ติดเหล้าของเขาอีกด้วยนะครับ โดยในวัยเด็กเนี่ยเขาได้รับความช่วยเหลือจากคนขายปลาให้เข้ามาทำงานในร้านนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดเรื่องขึ้นภายในครอบครัวนะครับทำให้พ่อของเขาเนี่ยไม่พอใจและขังคาวากิไว้ในห้องนั่นเอง หลังจากนั้นไม่นานนะครับจิเกนเนี่ยก็ได้มาหาโคคัตสึนะครับ และก็เสนอเนี่ยที่จะซื้อคาวากิด้วยราคาจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งมีเหรอครับที่พ่อของคาวากิเนี่ยจะไม่รับเงินก้อนนั้นทั้งที่คาวากินะครับก็บอกไปเองนะครับว่าพ่อของเขาเนี่ยทำงานแป๊บเดียวก็ได้เงินกลับมาเยอะกว่าที่จิเกนให้แน่ๆแต่พ่อของเขาเนี่ยก็ไม่ฟังนะครับและสุดท้ายเนี่ยจิเกนก็ได้ตัวคาวากิไปนะ และจิเกนเนี่ยก็ได้กลายเป็นพ่อเลี้ยงของคาวากิไปโดยปริยายนั่นเองโดยคาวากินะครับถูกพามาที่ฐานของคาระและถูกพาตัวไปหาอามาโดนะครับโดยคาวากินะครับ ถูกพาตัวมามีจุดประสงค์บางอย่างครับเพื่อเป็นภาชนะของอะไรบางอย่างนั่นเองโดยคาวากินะครับถูกทดลองโดยแช่อยู่ในแคปซูลนะครับและตัวจิเกนเนี่ยก็ได้ทำการปล่อยคามะเข้าไปเพื่อทดสอบนะครับโดยเด็กๆคนก่อนหน้าของคาวากิเนี่ยล้วนตายลงทั้งหมดนะครับมีเพียงคาวากินะครับที่สามารถรับคามะและมีชีวิตรอดต่อมาได้นั่นจึงทำให้คาวากิเนี่ยมีคามะติดอยู่ที่ฝ่ามือด้านซ้ายนั่นเองหลังจากนั้นนะครับคาวากิก็ใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากนะครับโดนจิเกนเนี่ยฝึกต่างๆนานานะครับอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวเพื่อให้เขาสามารถใช้คามะได้อย่างคล่องแคล่วร่างกายของคาวากิเนี่ยก็ถูกดัดแปลงเป็นอุปกรณ์วิทยาศาสตร์อีกด้วยครับเพื่อเสริมความแข็งแกร่งนะในส่วนของบุคลิกนิสัยนะครับเดิมทีเนี่ยคาวากิก็เป็นเหมือนเด็กปกติคนนึงนะครับ แต่นิสัยเนี่ยกลับต้องมาเปลี่ยนไปหลังจากที่พบกับจิเกนนะครับช่วงวัยเด็กของเขาเนี่ยที่โตมาก็ไม่ได้โตมาดีสักเท่าไหร่นะครับก็โดนจิเกนทำร้ายหรือว่าดูแลมาแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เขาเนี่ยเลยกลายเป็นคนที่เงียบนิ่งและเต็มไปด้วยความแค้นนะครับและหวาดระแวงตลอดเวลาเป็นคนที่พูดอะไรตรงๆนะครับและค่อนข้างหยาบคายเลยทีเดียวนะ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเป็นเนื้อหาในมังงะนะครับ โดยภายหลังเนี่ยหลังจากที่เขาได้เจอกับนารูโตะแล้วก็พบกับความรักและก็ความจริงใจจากเพื่อนๆหรือนารูโตะนั่นเองทำให้คาวากินะครับเริ่มที่จะเปิดเผยตัวตนมากขึ้นนะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดี และเริ่มละลายกำแพงที่ปิดกั้นเขาไว้อีกด้วยครับ ในส่วนของชุดต่างๆของคาวากินะครับคาวากิในคาวากิในช่วงแรกนะครับชุดที่เขาได้มาเนี่ยจะเป็นเสื้อคลุมยาวสีน้ำเงินนะครับแล้วก็เสื้อด้านในเนี่ยสีเขียว พร้อมกับเข็มขัดหนังสีน้ำตาลนั่นเอง เรื่องของทรงผมเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่ตัดผมเหมือนไถด้านข้างทิ้งครับแล้วก็เหลือด้านบนนะผมเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นผมตรงนะครับโดยผมของคาวากิเนี่ยด้านบนที่ไว้ยาวเนี่ยจะเป็นสีดำส่วนด้านล่างที่ตัดสั้นเนี่ยจะเป็นสีทองนั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของพละกำลังและทักษะของคาวากิกันบ้างนะครับเบื้องต้นนะครับคาวากิเนี่ยเป็นคนที่ถูกดัดแปลงมาให้มีอุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์อยู่ทั่วร่างกายนะครับทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยแข็งแรงเกินกว่ามนุษย์ธรรมดาครับแขนขวาของคาวากิเนี่ยสามารถที่จะแปลงให้เป็นอาวุธชีวภาพรูปแบบต่างๆได้นะครับนั่นก็เป็นหนึ่งใน สิ่งที่เขาสามารถใช้ในการต่อสู้ได้นั่นเองก็คือการเปลี่ยนรูปร่างแขนขวาเขาให้กลายเป็นอาวุธต่างๆนะครับรวมไปถึงป้องกันการโจมตีต่างๆด้วยรวมไปถึงนะครับคาวากิยังมีคามะอยู่ที่ฝ่ามือซ้ายนะครับโดยคามะเนี่ยช่วยเสริมความแข็งแรงแล้วก็แล้วก็ความคล่องแคล่วของเขาอีกด้วยครับโดยรวมไปถึงสามารถใช้คามะในการดูดซับคาถานินจาได้อีกด้วยนะครับ แล้วก็คาวากิเนี่ยยังเชี่ยวชาญในการต่อสู้มือเปล่าพอสมควรเลยนะครับซึ่งในมังงะนะครับหลังจากที่ได้มาอยู่กับนารูโตะเนี่ยคาวากิก็เริ่มเปิดใจแล้วก็เห็นข้อดีของวิชานินจานะครับทำให้เขาเนี่ยขอนารูโตะเป็นศิษย์และในปัจจุบันเนี่ยคาวากิก็เป็นศิษย์ของนารูโตะนะครับและสามารถควบคุมจักระได้ดีรวมไปถึงยังสามารถใช้คาถาได้อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคาถาไฟลูกบอลยักษ์ รวมไปถึงคาถาแยกเงาอีกด้วยและคาวากินะครับยังสามารถใช้อาวุธนินจาได้อย่างคล่องแคล่วอีกด้วยครับ เอาละครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคาวากินะตอนนี้นะครับยังไงก็ตามนะครับเรื่องราวของคาวากิเนี่ยไม่จบแต่เพียงเท่านี้แน่ๆครับยังไงเนี่ยมันต้องมีการปูต่อไปนะซึ่งในอนาคตเนี่ยเรื่องราวของคาวากิจะเป็นยังไงต่อไปหรือทิศทางตัวละครนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมก็จะนำเอาเรื่องนั้นมาอัปเดตให้ทุกคนฟังกันเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับผมอยากรู้เรื่องของใครเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ